สวัสดีครับ เช้าวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอไทรโยคครับ วันนี้หลังจากที่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไปอันดับแรกเลยก็คือไปเดินที่น้ำตกไทรโยคใหญ่ จากน้ำตกไทรโยคใหญ่ก็จะ เดินทางต่อลงมานะครับ อันนี้ขาลงนะครับ เดินทางต่อลงมาที่น้ำตกไทรโยคน้อย หรือน้ำตกเขาพัง อันนี้คือภาพยามเช้านะครับ เช้าวันที่ 20 ตุลาคม ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือน้ำตกไทรโยคใหญ่ น้ำตกไทรโยคใหญ่นะมันเป็นน้ำตกที่กำเนิดออกมาจากตาน้ำแล้วมันก็ไหลลงแม่น้ำแควน้อยครับท่านผู้ชม นี่ช่วงนี้เมื่อคืนฝนตกน้ำก็เลยสีค่อนข้างขุ่นนะครับ จากน้ำตกไทรโยคใหญ่เนี่ยนะครับ ขับรถลงมาทางใต้นะครับ ก็จะมาถึงน้ำตกไทรโยคน้อย น้ำตกไทรโยคน้อยเนี่ย ทั้งสองน้ำตกนี่อยู่ในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่ามกลางขุนเขาแล้วก็ แมกไม้จอดรถริมข้างทางเนี่ยนะครับ จอดรถเรียกว่าน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเป็นน้ำตกที่ อยู่ริมทางเลยจริงๆนะครับ เหมือนแบบพอจอดรถก็เดินเข้าไปเข้ารั้วไปมันก็ถึงน้ำตกเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งบางช่วงเนี่ยช่วงแล้งๆเนี่ยเขาจะต้องมีการปิดน้ำตกเพราะว่าน้ำตกไม่ไหล แต่ว่าช่วงหน้าฝนบางครั้งก็ต้องปิดน้ำตกเพราะว่าน้ำหลากเยอะเกินไป แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมนี่พอจอดรถปุ๊บเดินเข้าไปก็เจอน้ำหลากเลยครับ หลากมาจากน้ำตกเนี่ยเดินเข้าไปก็เจอน้ำหลากเลยครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวครับ ก็มาเจอผมก็ ผ่านบ่อยมากเลยครับน้ำตกแห่งนี้เนี่ย มาทีไรก็น้ำน้อยน้ำแห้งนะครับ แต่ว่ามาครั้งนี้น้ำขุ่นน้ำหลากเลยครับ เดินเข้าไปนี่น้ำก็หลากเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะไปดูซะหน่อยแล้วก็สองข้างทางเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารมากมายร้านกล้วยฉาบนะฮะนี่เดินทางเข้าไปเนี่ยก็เป็นว่ามันเป็นน้ำตกหินปูนก็ไม่ค่อยลื่นมาก แต่ว่ามันมีโคลนนะครับท่านผู้ชมโคลนที่น้ำมันพามาก็ต้องระมัดระวังนะครับ ที่เดินเข้าไปเนี่ยนี่ลุยน้ำกันเลยเรียกว่าลุยน้ำกันเลยทีเดียว
เนี่ยน้ำล้นทางเลยเนี่ย มีบางช่วงที่เขาต้องประกาศปิดน้ำตกนะ เพราะว่าประกาศปิดน้ำตกนี่ก็มีสองอย่างแหละน้ำแล้งกับ น้ำเยอะเกิน นี่ ครับ โอ้ก็ได้บรรยากาศที่แปลกใหม่ไปอีกอย่างท่านผู้ชม ผมอยากมาดูบรรยากาศที่ตรงที่น้ำมันล้นบันไดนี่แหละท่านผู้ชม โอ้น้ำเยอะจริงๆ ผมมาหลายครั้งแต่ผมก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือน้ำตกนะครับ ไม่ใช่น้ำท่วมหรือน้ำหลากนะครับ
ตกหินปูนเช่นเดียวกัน
<laughs> เราตอนช่วงนี้นะครับเห็นแต่น้ำตกน้ำท่วมน้ำหลาก ในประเทศไทยช่วง กันยาตุลาเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้น้ำตกนะครับ <laughs> ไม่ใช่น้ำหลากหรือไม่ใช่น้ำท่วม แล้วเมื่อคืนเนี่ยนะครับ เมื่อคืนวันที่ 19 เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มีข่าวว่าน้ำหลากน้ำป่าท่วมอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี บ้านไร่กับจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็อยู่ติดกันแหละครับเดินขึ้นบันไดไปเห็นสภาพน้ำแบบนี้ครับ
เนี่ยภาพที่ผมอยากเห็นน้ำตกมันล้นลงมาที่บันไดแบบนี้แหละ คือมันนานๆจะได้เห็นทีท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้เห็นบ่อยๆไงจะเห็นเฉพาะช่วงที่น้ำเยอะๆเท่านั้นแหละ
เคยเห็นภาพที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับว่าน้ำตกไทรโยคเนี่ยมันล้นบันไดผมก็ไม่เคยเห็นกับตาละครับวันนี้ก็ได้มาเห็นแล้วครับเดินขึ้นบันไดไปก็น้ำล้นบันไดลงมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็มีราวให้จับนะครับผมก็ต้องมือซ้ายจับราวมือขวาถือกล้องนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปที่บนลานน้ำตกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เนี่ยหลากหลายไปด้วยน้ำบ่าทีเดียวนะครับจะเรียกว่าน้ำบ่าหรือน้ำตกดี เสียงน้ำก็กึกก้องสนั่นป่าไปเลยทีเดียวท่านผู้ชม น้ำตกก็นั่นแหละเป็นสีช็อกโกแลตเลยครับ ก็เป็นสีโคลนด้านบนน้ำตกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เป็นไร่ของชาวบ้านนี่ครับเขาบอกว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยถ้าน้ำใสๆเนี่ยมันจะเล่นสไลเดอร์ได้นะเด็กๆแล้วผู้ใหญ่ก็มาเล่นกันนะครับ บริเวณหน้าน้ำตกนี่แหละน้ำตกสไลเดอร์เอาเป็นว่าก็ช่วงนี้ก็เขาห้ามไม่ให้เล่นหรอกครับหรือถึงเขาไม่ห้ามก็คงไม่มีใครเล่นหรอกครับน้ำมันสีขุ่นคลักขนาดนี้เอาเป็นว่าเดินชมเอาก็พอนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในความลื่นของน้ำตกเพราะว่ามันมีโคลนมาจริงๆเนี่ยน้ำตกหินปูนมันไม่ค่อยลื่นหรอกครับแต่ว่าวันนี้น้ำมันสีขุ่นมันก็ละลายดินละลายโคลนลงมาตามน้ำนะครับมันก็มาเกาะที่ พื้นปูนเนี่ยมันมีโอกาสลื่นได้ครับท่านผู้ชมเอาเดินชม
เขาเขียนไว้ว่าห้ามผู้สูงอายุและเด็ก
ภาพน้ำตกยิ่งบันไดที่
ขึ้นไปเดินเล่นน้ำตกบริเวณน้ำตก
เห็นขึ้นไปตรงโน้นนะเราก็จะเห็นว่า น้ำตกมันไหลล้นบันไดลงมานั่นนะครับ
ไม่ให้เดินขึ้นไปนะครับผู้สูงอายุอย่างเราเนี่ยเขาห้าม
ให้ดูภาพน้ำล้นบันไดอีกครั้งครับซูมมาให้ดูนะน้ำล้นบันไดทางด้านข้างเขาเขียนป้ายไว้ว่าห้ามคนชราและเด็กนะครับขึ้นไป เล่นบริเวณเดินบันไดน้ำตกขึ้นไปนะเขาห้ามนะครับเนี่ย <laughs> เขาห้ามเด็กกับคนชรานะครับเนี่ยห้ามขึ้นไปนะครับเขามีป้ายบอกไว้เอาเป็นว่า <laughs> ถึงไม่ต้องมีป้ายบอกเขียนไว้ในผมเองเป็นคนชราก็ไม่กล้าขึ้นไปหรอกครับอย่างไรก็ขอยืนดูห่างๆแค่ตรงนี้ก็แล้วกันครับท่านผู้ชมนำภาพน้ำตกเรียกว่า ไทรโยคสวยๆมาฝากครับไทรโยคน้อยไทรโยคใหญ่ ไทรโยคน้อยไทรโยคใหญ่เนี่ยนะครับก็คือไทรโยคน้อยที่มันชื่อไทรโยคน้อยจริงๆน้ำตกนี้มันใหญ่กว่าน้ำตกไทรโยคใหญ่นะครับแต่ว่ามันเกิดทีหลังอ่ะมันเป็นน้ำตกที่เกิดจากเขาพังนะครับส่วนน้ำตกไทรโยคใหญ่นะมันเกิดมาก่อนนานแล้วนะครับตั้งแต่โบราณกาลนะครับแต่ว่าน้ำตกเขาพังเนี่ยมันเพิ่งเกิดช่วงเขาพังนี่แหละครับ
ท่านผู้ชมแต่ว่าสวยแปลกตาจริงๆอะ ลานนี้สวยมาก เดี๋ยวผมต้องปิดหน้ากล้องเช็ดทำความสะอาดหน้ากล้องก่อนนะ มาเก็บภาพบรรยากาศครับ นี่ น้ำตกเขาพัง น้ำตกไทรโยคน้อย สวยมากยาม ฝนน้ำเยอะๆอย่างนี้นะครับวันนี้วันที่ 20 ตุลา 2517 ปีนี้ตุลาแล้วนะจะสิ้นเดือนอยู่แล้ว ฝนยังเยอะอยู่เลย แตกต่างจากทุกปีนะครับ ปีนี้เรียกว่าฝนเยอะแล้วกัน ช่วงนี้ผมจะปิดเสียง
ปิดเสียงเพื่อให้ฟังเสียงน้ำตกกันอย่างจุใจนะครับแล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าวันที่ 20 ตุลาก่อนจะไปทอดกฐินเนี่ยนะครับก็ได้มาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับเอาเป็นว่าไปกินข้าวกันแล้วก็ ผมหลังจากกินข้าวแล้วก็จะไปทอดกฐินที่สุพรรณบุรีละครับ มือซ้ายเนี่ยถือกล้องมือขวาจับราวเท้าค่อยๆก้าวเดินไปนะครับก็อันนี้ด้วยความระมัดระวังท่านผู้ชม คนก็เรียกว่ามือขวาจับราวมือซ้ายถือกล้องนะครับคนแก่อยากเที่ยวน้ำตกนะครับจริงๆแล้วก็นะผมเป็นคนที่ชอบน้ำตกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีน้ำตกเยอะอ่ะจากน้ำตกเดี๋ยวไปกินลาบน้ำตกกันละครับนี่เดินไป
ครับก็ กลับแล้วล่ะครับได้มาเห็นน้ำตกที่สวยงามมากทีเดียวท่านผู้ชม มีร้านอาหารอยู่เดี๋ยว ไปกินร้านอาหารข้างบน จริงๆแล้วมีเยอะเลยล่ะ จะได้กินยา เก็บบรรยากาศนะครับ น้ำแรงจริงๆก็ผมมาเที่ยวน้ำตกไทรโยคเนี่ยไม่รู้กี่ <laughs> หลายสิบรอบแล้วล่ะครับแต่ว่า ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นภาพเพราะว่ามาตอนหลังฝนตกนะครับท่านผู้ชมมาตอนหลังฝนตกแล้วก็ ได้เห็นบรรยากาศที่เมื่อคืนฝนตกเยอะแล้วก็คนวันนี้วันอาทิตย์คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับก็ทำให้ได้เห็นภาพที่แปลกตาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เป็นภาพที่ ไม่ค่อยคุ้นชินตานะครับถือว่าโหโชคดีมากเลยของผม นะแล้วก็ได้มีโอกาสเก็บภาพบันทึกไว้แล้วให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทำไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานทำให้ ผมให้ดูบริเวณนี้ก็จะมีร้านค้าเยอะทีเดียว เอาเป็นว่า หาร้านอาหารกินแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทอดกฐินต่อแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ก็เวลา กี่โมงล่ะ 8:49 แล้วอุ้ยตายแล้วจะ9 โมงแล้ว โอเคครับ ไปเดี๋ยวกินอาหารแล้วรีบไปแล้วกันสวัสดี
ต้องรีบกินอาหารกินยานะครับอย่ามาเอ้อระเหยรอยชายไม่ได้ขับรถไปต่อแล้วครับสุพรรณบุรีติดกันนะครับ แต่ดูจากระยะทาง Google แล้วเนี่ยนะครับใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญกันนะครับสวัสดีครับ
สองคน เท่านั้นเธอจะว่าไง ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉันฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า แล้วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ เธอเท่านั้นจะรักจะแค่กับ